ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป พ่อค้าเร่ หรือนักท่องเที่ยวขาลุยคนไหน ได้ข่าวแล้ว จะแวะเข้ามาค้างแรมแคมปิ้ง ที่เรือนแรมรอนบ้านสวนจันทร์ปทุมธานีนี้ นายตะวันก็ยินดี ให้ค้างแรมแคมปิ้งได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ถ้าถามว่าทำไมจึงใจดีนัก คำตอบตรงๆง่ายๆก็คือ ตัวนายตะวันเองเคยใช้ชีวิตแรมรอนนอนตามป่าช้าศาลาเมรุ มากว่าสิบปี พอโควิดระบาดไม่อาจจะใช้ชีวิตอย่างนั้นได้อีก จะต้องมาอยู่ประจำที่ ก็เลยเกิดความคิดอย่างนี้ คือคิดอยากจะสร้างเรือนแรมรอนเอาไว้ แบ่งปันให้ผู้สัญจรรอนแรม ได้ค้างแรม ฟรีๆ เท่านี้เองครับ